เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Island Co-op กันอีกแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะก็เป็นวันที่ 5 นะครับที่เราได้เริ่มต้นเล่นเกมในเกาะใหม่ของเรานะครับนี่ดูเลยสภาพเกาะตอนนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มได้ทำเพิ่มแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมในคลิปได้เลยครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคนะครับตอนนี้สภาพเกาะของเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้แล้วนะครับสวยงามแล้วนะครับแล้วก็ เราได้ทำฟาร์มเพิ่มนะครับ <laughs> มัดคอร์ดของเราก็ยังยืนหมุนอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเราได้ทำฟาร์มเพิ่มมาฝั่งนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็มีของในกล่องแล้วหรือยังมีแล้วนะครับ โอ้ my god ค่อนข้างเร็วนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือจุดหาเงินจุดแรกของเรานะครับแล้วก็พวกฟาร์มเบอร์รี่พวกนี้นะก็ขอบคุณเบอร์รี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่เอามาให้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอามาให้ตอนไหนนะครับบีมเข้ามาลงนะครับมาวางนะ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาหาเงินกันด้วยอีกในหนึ่งวิธีนะครับแต่ว่าเริ่มต้นเราจะต้องหาวิธีการ ทำให้เลเวลเผาเราถึงเลเวล27ก่อนนะครับไปดูที่ My Skill ครับนี่ ตอนนี้เนี่ยเลเวลเผาผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล24นะครับ ผมอยากจะสร้างเครื่องล้างผักอัตโนมัตินะครับมันอยู่ที่เลเวล27นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาสร้าง จุดฟาร์มเหล็กกันดีกว่านะครับจุดฟาร์มเหล็กนะ ผมว่าจะสร้าง สักโซนที่ไหนสักที่ ตรงนี้ก็ได้นะ จุดฟาร์มเหล็กนะครับอ่ะผมทำยื่นออกมาแล้วกันนะอันนี้คือสร้างไว้แบบชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะสร้างฟาร์มยื่นออกมาแบบนี้ครับแล้วก็ ทำแบบนี้ครับอ่ะฟาร์มยื่นออกมาแบบนี้นะ โอเค อาจจะไปซ้ำใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจก๊อปนะ แต่มันวิธีการทำแบบนี้มันง่ายดีนะครับ เราเอายื่นออกมาประมาณ2บล็อกแบบนี้ฮะ โอเคนะครับเราจะวางบล็อกประมาณนี้นะครับก็คือบล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็วางกระจกไว้ตรงนี้นะ แล้วเราก็เอาโทเทมครับเดี๋ยวก่อนนะเอาโทเทมมา1อัน นี่นะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ไอ้เจ้าหินนะครับตัวหินเนี่ยมันจะมาเกิดตรงนี้นะครับ เอาล่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของ โทเทมเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นว่าเหล็กมันหายไปเพราะว่าไอ้โทเทมมันกินเหล็กเข้าไปนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่ให้เราทำ นะครับก็คือต่อบล็อกกระจกออกมา2บล็อกนะครับบล็อกเดียวมันไม่เกิดนะเมื่อกี้ผมลองแล้ว แล้วก็เนี่ยครับเรามาทดสอบ hitbox กันนะครับก็คือบล็อกดินครับกับบล็อกกระจกนะครับทำไมผมถึงให้วางบล็อกกระจก แทนที่เป็นบล็อกดินหรือบล็อกอื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเกมใช่ไหมครับผมมีแค่ iron pickaxe อันเดียวครับ ถ้าผมจะขุดบล็อกดินเนี่ยดูนะมันต้องใช้2ฮิตครับมันถึงจะแตกนะ แต่ถ้าผมขุดบล็อกกระจกครับมันต้องตีแค่ครั้งเดียวมันก็แตกแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองไปขุดไอตัวเหล็กดูนะครับตัวก้อนเหล็กเนี่ยดูดิผมต้องขุดตั้งหลายทีกว่ามันจะแตกใช่ไหมครับแต่ถ้าผมขุด hitbox อันนี้ครับบล็อกกระจกเนี่ยปุ๊บ ผมจะได้เหล็กเลยครับเนี่ย โดยที่ไม่ต้องมานั่งทุบเหล็กนะครับ แบบนี้นั่นเองนะ เสร็จปุ๊บผมก็วางกระจกคืนเพื่อให้มันเกิดแค่นั้นเองครับ นะนี่ก็คือวิธีการ ทำเบื้องต้นนะครับก็แค่วางกระจกคืนไป นะครับแล้วก็ รอมันเกิดนะครับแล้วก็ไปทุบกระจกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือ วิธีการเริ่มต้นนะครับในการฟาร์มเหล็กของเราแล้วกันนะ เพราะว่าเรายังทุบบล็อกได้ไม่แรงนะครับพอที่จะ one hit บล็อกแตกนะครับ นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีตังหน่อยนะครับเราก็สามารถที่จะอัพโทเทมได้นะครับ อัพโทเทมอันนี้นะครับอันแรกนะครับมันจะเพิ่ม 4% block hit damage นะครับมันจะทำให้ทุบทีเดียวแตกนะครับอ่ะบีมลองเคลียร์ดูครับลองไปทุบดู ทุบบล็อกแก้วครับ นี่ปะ แป๊บเดียวครับเป็นการเคลียร์เหล็กนะ ในตัวผมก็ตอนนี้มีเหล็ก10อันแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง ก็สามารถที่จะเอาไปเผาได้นะครับนี่แล้วก็มาที่ เตาเผาอันนี้นะตอนนี้เรายังไม่ได้มีเตาเผายุคแบบ ยุคอะไรนะโรงงานใช่ไหมครับเราก็ใช้เผาแบบ เผาอัตโนมือไปก่อนนะครับกดชิปค้างครับกดชิปค้างนะครับแล้วก็ กดที่แร่ที่เราจะเผาครับปุ๊บมันจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะ อันนี้มีคนให้น้ำมันมาครับเอาน้ำมันไปเผาแล้วกันนะโอเค นี่ครับก็จะทำให้เผาได้เร็วกว่าถ่านนะครับ 1.3 เท่านะ ก็โอเคครับดีๆอันนี้ก็คือวิธีการหาแร่เหล็กแล้วกันนะครับทำให้เรา มีเลเวลนะครับเลเวลฟาร์มที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เลเวลฟาร์มเลเวลเผาที่เพิ่มขึ้นนะครับนี่ตอนนี้เลเวล24แล้วเดี๋ยวขออีกประมาณ3เวลนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำฟาร์มไอ้เหล็กก้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราทุบแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะมีโอกาสได้ crystalline iron <laughs> crystalline iron นะครับก็เป็นได้นะครับแล้วก็วันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆไปหาตังค์ในอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่ผมคิดว่ามันก็ใช้ได้นะครับนั่นคือการตกปลานั่นเองนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาใบพัดนะครับมา craft เป็นอะไรนะเครื่องล้างอัตโนมัตินะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา2คนครับจะไปช่วยกันตกปลานะครับหวังว่าจะได้ใบพัดนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะได้ใบพัดมาหรือเปล่านะครับแล้วก็เราจะได้ pearl มาหรือเปล่านะครับจากการตกปลาครับผมไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่หับแล้วนะครับ ตอนนี้ในเมืองคนเยอะมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปตกปลากันนะครับ 2 คนดูว่า เราจะได้ปลามากี่ตัวนะครับ แล้วก็เราจะได้ใบพัดหรือเปล่าครับ ไปตกปลากันดีกว่าเพื่อนๆ ไป โอเค เรามาถึงที่ตกปลาแล้วนะครับ และวิธีการตกปลาของผมก็คือโดดลงไปเลยนะครับ ไปตกข้างล่างนี้เลยนะเฮ้ย อ่ะ ลองดูนะครับว่าเราจะได้ปลากี่ตัววันนี้ครับ ตกกัน2คนฮะ นี่ปลากินเบ็ดแล้ว โอเค Red Snapper โอเค Catfish นี่ <laughs> Fishing level 2 โอเคครับ นี่คืองานตกปลาของเรานะ นี่ครับผมจะตกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จนกว่าจะได้อะไรดีๆนะ โอเคครับคุณผู้ชม สาเหตุที่ผมว่ายน้ำลงมาตกปลาตรงนี้นะครับ เพราะว่าการที่ยืนข้างบนนะครับ มันบั๊กแล้วก็มีโอกาสได้ปลาช้ากว่านะครับ เพราะว่าเราจะต้องรอมันมากินเบ็ดใช่ไหมครับ นี่เราว่ายไปที่ตัวปลาเลยครับ แล้วก็ เนี่ยปลาเบ็ดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะกินเบ็ดเลยใช่ไหมครับเนี่ยมันจะเร็วกว่านะ มันจะเร็วกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะติดบั๊กนิดนึงนะครับ บั๊กสั่นๆนะ โอ้ย level fishing level 13แล้วครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่า level fishing เราไปถึงเลเวล15 เราจะสามารถสร้างเหยื่อตกปลาได้นะ โอเค แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ เหยื่อตกปลา เพิ่มโชคในการตกปลาเล็กน้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ บั๊กตกปลานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ทำการตกปลานะครับ แล้วก็มันมีติดบั๊กว่ากดคลิกแล้วมันไม่กิน มันไม่จับปลาให้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเก็บเบ็ดได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดให้ดูเนี่ยปุ๊บ เห็นปะปลาก็จะเข้าตัวเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นการแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วยตัวเราเองนะ เห็นปะ ตอนนี้เลเวล14แล้วครับ เลเวลตกปลาของผมโอเคครับ หลังจากที่ผมมีเลเวลตกปลานะครับ ดูดิ เลเวลตกปลาผมเลเวล15แล้วนะครับ ถ้าเกิดเลเวล20เนี่ยผมจะได้เบ็ดเหล็กนะ โอเค แต่เลเวล15เนี่ยที่เราตกปลากันมานะครับ เราจะได้อันนี้นะ เขาเรียกว่า เป็นเหยื่อตกปลานะครับนี่ ก็คือ จะมีโอกาสนะครับที่จะจับได้ rare fish นะครับ ในเวลา 60 โอ้นานเหมือนกันนะ 60 second นะครับ ก็คือ 1 นาทีนะ มีโอกาสที่จะจับได้ปลา rare นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสในการตกปลาเนี่ยครับ ใช้แครอท3อันในการ craft นะ แต่ว่าผมไม่มีแครอทเลยว่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองไปตกปลากันดูอีกสัก 5 นาทีนะครับ ดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีปลา red snapper เนี่ย 50 ตัวนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟ14 ตัว แล้วก็มีปลาที่ทำได้อีกตัวหนึ่งก็คือแซลมอนนะครับ แต่ว่าผมจะเก็บแซลมอนไว้ก่อนเนาะ ผมจะมี ปุ๋ยทั้งหมด 64 ซองนะครับ วิธีการทำปุ๋ยเนี่ยมันจะต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะ composter ครับ ก็คือไอ้เจ้า ที่หมักปุ๋ยนะครับ ถังหมักปุ๋ยเนี่ยมันใช้ นี่นะครับ ไม้ birchwood นะฮะ30 อันนะครับ แล้วก็ stone 10 อันนะครับ ผมก็เลยให้บีมไปซื้อไม้ birch มานะครับ ไม้ birch นี่ก็คือไม้สีขาวนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ นะครับ เนี่ย ผมก็ให้วางไว้เลยนะครับ วางเป็นกระจุกเยอะๆไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามันโตแล้วก็จะไปตัดนะครับ ไปตัดเพื่อที่จะเอาไม้มาทำ ที่ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ที่ใส่ปุ๋ย <laughs> ที่หมักปุ๋ยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ไม้สีขาวนะครับ 30 อันนะ ก็เดี๋ยวจะลองสร้างดูแล้วนะครับ composter นะครับ นี่ สร้างมาอันหนึ่ง ของบีมสร้างไว้แล้วหรือยังเอ่ย ถ้าสร้างไว้แล้วเดี๋ยวเราจะหาที่วางนะครับ วางตรงไหนดีอะ วางในบ้านเหรอ วางนอกบ้าน เนี่ยวางแถวๆนี้ก็ได้เนี่ย ข้างหลังบ้านเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรนะ วางไปเลย โชว์โอเคครับ แล้วก็กด F เข้าไปครับ มันจะให้เราเลือกปลานะครับ ในการหมักนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Red Snapper แล้วกันนะครับ มันลงได้ทีละ 20 ตัวนะครับ กดชิปค้าง แล้วก็ลง อ๋อ ตรงนี้มีปลาคาร์ฟอยู่ใช่ไหม พี่ใส่เพิ่มเข้าไปแล้วกัน ก็คือต่อไปก็คือรอนะครับ รอให้เจ้าปุ๋ยเนี่ย มัน ทำการ หมักตัวเองนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มไม้ขาวเพิ่มนะครับ อาจจะ อยากจะได้อีกสัก2ถังนะครับ โอ้ farming level 35แล้วครับเพื่อนๆ ผมสามารถที่จะ craft อะไรนะองุ่นอะ farming level 35นะ องุ่นนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองไป craft ดูก็ได้อยู่นะ อันนี้ก็คือเสานะครับที่เอาไว้ ให้องุ่นนะครับเลื้อยนะ <laughs> เอาไว้ปลูกองุ่นนั่นเองนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ เมล็ดองุ่นนะครับ เราสามารถไปซื้อได้ที่ NPC แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันได้มาก็คือ นี่ครับ เราสามารถที่จะไปขายองุ่นได้นะครับ ที่เมืองนะครับ โอ้ work เลยนะ องุ่นนี่สำคัญมากๆนะครับ ในการทำอาหารนะ ดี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  แต่ว่า ตอนนี้ <laughs> ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่มีอุปกรณ์พร้อมนะ โอเคตอนนี้เราได้ปุ๋ยมาทั้งหมด94ซองนะครับ เราจะไปหาที่ขายกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราบอกแล้วนะครับว่า เราจะเน้นวิธีหาเงินอีกแบบหนึ่งของเรานะครับนั่นก็คือทำปุ๋ยขายพ่อค้าปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้บีมนะครับไปลองหาร้านดูนะครับว่าร้านไหนเนี่ยเขารับซื้อปุ๋ยในราคาที่แพงๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาร้านด้วยแล้วกันนะครับลองหาร้านกันก่อนแล้วกันนะเรากดมาที่ explore นะครับแล้วก็ดูว่าเลื่อนลงมาดูใน ร้านนะครับร้านค้าที่เขาเปิด public ไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับบีมจะไปร้านไหนเอาละโอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดขายของนะครับนี่ครับ นี่คือปุ๋ยนะครับเขารับ 40,000 นะครับผมมี94เมล็ด94ซองนะครับเดี๋ยวจะขายดูนะครับว่าเขามีตังในการรับผมหรือเปล่า นี่ครับโอ้50ซอง2ล้านนะครับ เอานะครับเต็ม เต็มครับตอนนี้เครื่องเต็มครับโอ้ my god ขายไม่ได้นะครับผมต้องหาร้านอื่นนะ เครื่องรับเต็มนะครับปุ๋ย โอ้ร้านนี้รับแค่ 25,000 เองนะครับ รับถูกมากครับเดี๋ยวผมจะลองหาร้านที่มันแพงๆกว่านี้ก่อนนะ เฮ้ยร้านนี้รับ 60,000 ว่ะ ดูครับว่าขายได้หรือเปล่านะลองขายอันนึงก่อนแล้วกันนะครับ เอาขายได้อ่ะ จัดไปเลยครับ เย้เรียบร้อยนะครับจากตังค์ไม่กี่หมื่นตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่ละ5 ล้าน <laughs> โอ้โห โคตรรวยกลับบ้านครับกลับบ้านแบบมหาเศรษฐีนะครับ ขอบคุณร้านอีเกียมากนะครับผมนะเฮ้ยร้านเอ้ยไม่ใช่อีเกียนี่หว่าร้านนี้มันอะไรนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับต้องขอบคุณร้านซูเปอร์มาร์เก็ตมากนะครับร้านนี้นะครับใคร อยากจะมาขายนะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยเชิญเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับเป็นการขายปุ๋ยนะครับนี่ก็คือเฮ้ยโอ้โหคีตัสนายทำอะไรอย่างงี้ได้ไงมาเดินกัดตัดหน้ากล้องอ่ะโอ้โห นะครับตอนนี้ขายปุ๋ยนะครับไปแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ นี่กดท่าดีใจนิดนึงท่าดีใจนะครับอ่ะ จากตอนแรกนะครับผมมีตังเหลือประมาณไม่กี่หมื่นนะครับตอนนี้ขายปุ๋ยไปนะครับ94ซองนะครับจากการไปตกปลาด้วยกันของเรา2คนนะครับอ่ะ ก็น่าจะประมาณคนละ2.5 ล้านนะครับโอ้โห เป็นไงเพื่อนๆนี่คือวิธีการหาเงินนะครับในช่วงต้นเกมนะครับก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่แนะนำการหาเงินมาด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินชนิดนึงนะครับ ที่ผมแบบช่วงนี้ผมทำบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าผมต้องการอัพฟาร์มด้วยเนาะผมก็เลยไปทำปุ๋ยมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าการเอามาขายเนี่ยมันแพงมากๆนะครับก็เลยมาทำให้ดูนะครับเราตกปลากันไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับทั้งคู่นะช่วยกันตกนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้แค่เบ็ดไม้นะครับไม่ได้มีเลเวลเบ็ดไม่ได้มีเบ็ดเหล็กนะครับไม่ได้มี เหยื่อตกปลานะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะตกปลาได้ทั้งหมดประมาณ90กว่าตัวนะครับที่ทำปุ๋ยได้นะ ก็เอามาขายนะครับเราก็ได้มาทั้งหมด5ล้านกว่านะครับภายใน1วัน เร็วมากๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่มีวิธีการหาเงินอะไรเยอะๆอีกนะครับก็ลองอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆได้อ่านกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเรา2คนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับร่ำรวยเงินทองกันด้วยแล้วกันนะครับในปีใหม่สงกรานต์ที่ผ่านมานี้นะครับเจอกันครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บทุกคน